ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็กลับมาทำการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่ สอง กันต่อแล้วนะครับ ในคืนวันศุกร์ที่ เจ็ด สิงหาคม หกสาม ที่ผ่านมา มีลงทำการแข่งขันกัน สอง คู่นะครับ เราจะไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองคู่นี้กัน เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในคืนวันศุกร์ที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาทำการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่ สอง กันแล้วนะครับ เราจะไปดูผลการแข่งขันทั้งหมดกัน ซึ่งมีลงเตะกันทั้งหมด สอง คู่นะครับ โดยคู่แรก แมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งจากนัดแรกนะครับที่แมนซิตี้ก็ชนะเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง รวมผล สอง นัดทำให้แมนซิตี้ชนะไป สี่ ประตูต่อ สอง ก็เข้ารอบต่อไปได้เป็นผลสำเร็จนะครับ อีกหนึ่งคู่ยูเวนตุสก็เอาชนะโอลิมปิกลียงไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แต่จากการรวมผล สอง นัดที่นัดแรกโอลิมปิกลียงชนะยูเวนตุสไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้สกอร์รวมอยู่ที่ สอง ประตูต่อ สอง ด้วยกฎ away goal นะครับ ก็ทำให้โอลิมปิกลียงเข้ารอบต่อไปได้เป็นผลสำเร็จ สรุปแล้วทั้งสองคู่นะครับแมนซิตี้และโอลิมปิกลียงก็เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จ และในคืนวันเสาร์ที่ แปด สิงหาคมนี้ก็ยังมีลงเตะกันอีก สอง คู่กันเช่นเคยนะครับ เราจะติดตามผลการแข่งขัน และนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ